แพงกับแพง อยู่เลขหมดหลายกว่านี้ ภาษาบักทุเรียนสามร้อยห้าสิบ เลขหมดเป็นพัน พี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุขุสุขคนมาพอกันอีกแล้วนะคะมื้อนี้กับช่องอร่อยลั่นทุ่ง channel นะคะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินผลไม้ค่ะพี่น้อง ผลไม้นะ หูปะค่ะ บักทุเรียนนี่กิโลจักบาทค่ะ กิโลละสองร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่น้องเอ้ย อยู่นี่สามร้อยกว่าบาทค่ะพี่น้องหน่วยนี่ โลกลัวค่ะพี่น้อง สามร้อยกว่าบาทโลกลัว จำใจกินค่ะ พามาเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะพี่น้องนี่ อ่า เดี๋ยวสิแกะเบิ่งนะคะว่ามีทั้งหมดจะคู่ นี่พี่น้อง อันนี้กระบะมีดินี่เป็นเปลือกซื่อๆนี่ค่ะ อุ้ยจนว่านี่พี่น้อง นี่พี่น้อง มีสามคู่ค่ะ อ่ามีถึงมาซีในสามคู่ค่ะพี่น้องสามร้อยกว่าบาทนะคะ ป๊าดของคือกาซื้อกินพี่น้อง มาแซ่บๆน้ำกันพี่น้องมา คืออยากพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังไดได้เนาะ มันอยากมันก็ต้องได้กินเนาะ มาพี่น้องมามามา บ่ทันสุกปานใดพี่น้องเลยได้หน่อยหน่อย โอ้ นี่พี่น้อง มามา อืม อืม แซ่บ หมอนทองพี่น้อง อืม เละจังเลยเด้อค่ะพี่น้อง คือมาแต่หมู่บ้านงามแรงมาเลยเฮ็ดกินมื้อตอนบ่ายๆค่ะ ให้พี่น้องมากินของแพงนำกัน บางคนก็สิว่าโอ้ย แพงปานนี้ไปซื้อกินเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะ แต่สำหรับอร่อยลั่นทุ่งแล้วแพงบ่ได้ก็กินค่ะคันอยากมามามา นี่ค่ะ พี่น้อง โอ้ย อันหน่วยนี่จนว่าสิไปทางเขาแล้วมันเละ ขนาดได้บอกเพิ่นว่าเอาเทียๆ คันกินตั้งเมื่อวานมันสิพอดีอยู่พี่น้องนี่ ถึงได้แล้วจักบาทมั้งเจ้าวะ อืม อืม สมใจอยากอีหลีพี่น้องแซ่บ ข่อยผมก็ได้กินภายในปีนี้แหละ ผมก็ได้กินนี่แหละ อืม เอามาพี่น้อง มันจังเลยเด้อค่ะ อืม มันเละพี่น้องมันเละ ขอโทษขอไฟหลายเลยพี่น้องมันเละ กินได้แบบนี้น่ะ มา ยุคโควิดพี่น้องบักทุเรียนโลละสองร้อยห้าสิบ ก็ซื้อกิน ย้อนว่าอยาก อันว่าอยากก็คือสิบ่กินดอกมือ เป็นคนอยากบ่อดตัวพี่น้องอยากหยังซื้อกินเลย อย่าไปหาอดมัน เกิดมาชาติเดียว กินทุกอย่างที่ขวางหน้านะ อืม <laughs> เบิ่งเบิ่ง ก็บ่ถือว่าในใหญ่เด้พี่น้อง นี่ไหม ในมันหน่อยๆนี่นี่ บ่ถือว่าในใหญ่ก็ ไข่อยู่เพียงแต่มันน้อยๆสาเหตุที่ได้น้อยๆก็คือ ไปซื้อหมู่บ้านเนาะ หมดกองอยู่หั่นประมาณสามสิบโลเพิ่นบอกว่าสุกหน่วยเดียวแต่หน่วยนี้พะนะก็เลยได้เอาหน่วยนี้พี่น้อง เพิ่นหัวแต่เอาลงว่าซั่นนั่นได้สุก เพิ่นว่าเดี๋ยวอดใจไว้กินมันสุกว่าซั่นอีกอาทิตย์นึง เอาแล้วลันถุงบ่ถาค่ะเอามาก่อนเลย แพงกับแพง ดูเลขหมดหลายกว่านี้ ภาษาบักทุเรียนสามร้อยห้าสิบ เลขหมดเป็นพัน มามา อืม อืม นี่นี่ไงพี่น้อง มา มันเรียกกินหมด นิ้วคนเนาะ แป้งปลาเนี่ยเนาะ อืม พี่น้อง ผู้สุดท้ายแล้วค่ะเนี่ย บ้านเครื่องทองเขาอยู่มันเหรอ นี่พี่น้อง แดดก็เที่ยวออกเที่ยวบดอยู่นี่แดดก็ไร อืม มันบ่กรอบพี่น้องมันนุ่ม เหนียวนุ่มหวานมันแซ่บอยู่ พอดีเลยรสชาตินี่ พอถึงคนมากิน แบบนี้ ว่ามากินกรอบๆมันบ่แซ่บ อืม อืม มีทั้งหมดพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าในสามร้อยห้าสิบบาท คักบ่คัน จังท่านละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวสำนีก่อนแนว มันหมดแล้วก็สิได้เศร้าไว้ตัวสิกินยังให้เบิ่งบัดทีนี้ ค่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้สำนีก่อนละพี่น้อง พบกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ อืม